ฉันจะตบแกจนกว่าแกจะรู้ รู้ไหม
จะบอกแล้วไงว่าไม่รู้
รู้ไหม รู้ไหม รู้หรือยัง รู้ไหม รู้ไหม เดี๋ยว ถ้าแกทำงานอยู่ที่นี่ แกก็ต้องรู้สิ ว่าคุณพีระ มาติดผู้หญิงคนไหนในนี้
ฉันไม่รู้
ไม่เชื่อ แกต้องรู้ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าคุณพีระมาติดผู้หญิงคนไหนในนี้
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้
ฉันไม่เชื่อ วันจับมันไว้ ได้ไหนไปไหน
มานี่แกอย่าหนีไปไหนโอ๊ยมาอะไรเนี่ยมานี่โอ๊ยปล่อยฉันนะไปนี่อะไรกันปล่อยฉันโอ๊ย
บอกมา จะรู้ไม่รู้
ก็บอกแล้วไงว่าไม่รู้
แกต้องรู้
บอกแล้วไงว่าไม่รู้
ไม่รู้เหรอ รู้ รู้หรือยัง
บอกแล้วว่าไม่รู้
ไม่รู้ แกยังบอกว่าไม่รู้อีกนะ ฉันจะตบแกจนกว่าแกจะรู้ รู้ไหม
จะบอกแล้วไงว่าไม่รู้
รู้ไหม รู้ไหม รู้หรือยัง รู้ไหม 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 คิดไม่ออกสิ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ตายแล้ว อีนางแม่ แกกล้าทำฉันเหรอ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้ แล้วถ้าจะใช้ความป่าเถื่อนนะเพื่อจะมาระบายความเก็บกดของผู้ดีแล้วก็ฉันจะบอกให้ฉันไม่ยอม
อีนางนี่ ปากดีนักนะ คิดจะทำอะไรฉัน จะตบฉันใช่ไหม เอาสิ ตายแล้ว โอ๊ยตายแล้ว วัน วันดูวัน วันช่วยฉันสิ มือมันดังอย่างกับกรรมกรเนี่ย
ได้ค่ะ
มานี่แกตายแล้ว
มานี่อย่านะ
จะบอก จะบอกฉันไหม
ไม่เอา รู้ไหม โอ๊ยตายแล้วพี่แหม่มนี่หว่า ได้แล้วพี่แววพี่แวว
อะไร
พี่แหม่มแย่แล้วค่ะ
ทำไม
พี่แหม่มถูกตบ
พี่แหม่มพี่แหม่ม มี บอกพี่แมม พวกเราลุย หยุดเดี๋ยวนี้
ว้าว ว้าวหยุด หยุด ฉันบอกให้หยุด
แต่พวกคุณมารังแกพี่แหม่มก่อนนะคะ น่าจะเอาไม่ให้เข็ดเลยอ่ะ
หยุดหยุดปล่อยพอพอ ให้เรื่องมันจบกัน คุณสองคนอะกลับไปได้แล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
ไปพี่ดาพี่ดาไปเถอะค่ะ แถวเนี้ย ข่าวคนมันแรง
หยุดหยุดหยุด เนี่ยขอร้องเลยนะ อย่ามาปากดีแถวนี้ ไปซะแล้วไม่ต้องกลับมาไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีกไป
แกดูแลเด็กพวกแกให้ดีนะ คอยดูนะสักวันหนึ่งฉันจะเอาคนมาพังที่นี่ให้ราบคาบไม่ให้มีที่ทำมาหากินกันเลยคอยดู ดีแต่หมูนั่นแหละ แน่จริงมาเดี๋ยวๆสิไปสิมาออกไปจำหน้าได้หมดแล้วไปไป
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวันให้ฉันก้าวเดินอยากพบหน้ากันสบสายตากันคิดถึงเหลือเกิน เมื่อไรความห่างเหินจะจบสิ้นลงสักที